สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 นางสาวพง Phaka เฟือฟั่น ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน บทบาทหน้าที่ตามตำแหน่งงาน ภารกิจหลัก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการดำเนินงานของกศน.ตำบล ผู้นิเทศติดตามกิจกรรมในพื้นที่กศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ กศน.ตำบลพังเคน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเมือง หมู่ที่ 11 ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี มีครูประจำตำบลจำนวนทั้งสิ้น 3 คน ประกอบด้วย ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 1 คน และครูกศน.ตำบลจำนวน 2 คน กศน.ตำบลพังเคน มีนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวนทั้งสิ้น 177 คน ข้อมูลสารสนเทศ ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลพื้นฐาน มาจัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศระดับตำบล โดยจัดเก็บข้อมูลอาทิเช่น จำนวนประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบโรงเรียน การประกอบอาชีพ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย และความต้องการของคนในชุมชน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนงานต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผน มีการศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนางานกศน. มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินงานตามที่กำหนด จัดทำแผนปฏิบัติการ DMIS มีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาหลัก ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะการส่งเสริมสุขภาวะ และสุขอนามัยของนักศึกษา การทำเจลล้างมือเพื่อป้องกันตนเอง โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพของผู้เรียนด้านศิลปะ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเพศศึกษาและทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่ 4 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานโครงการตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการประจำปี อาทิเช่น โครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจชุมชนในระดับตำบล งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานทะเบียนนักศึกษา งานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน งานประชาสัมพันธ์ งานแนะแนวการศึกษา งานประกันคุณภาพสถานศึกษา รับผิดชอบมาตรฐานการศึกษานอกระบบ งานนิเทศการศึกษา และได้พัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมผ่านระบบออนไลน์ ในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เกิดความสำเร็จได้นั้น เพราะได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการสถานศึกษา นางนิตยาสุภาสร คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน คณะครู ตลอดจนผู้นำชุมชน ประชาชน นักศึกษา ส่งผลให้งานมีความสำเร็จ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ กศน.นาตาล เพื่อนเรียนรู้เคียงคู่ชุมชน